สวัสดีค่ะพวกเรารายการ
สวัสดีค่ะพวกเรา
Who are you
Who are you
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านโนนม่วงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์ปราชญ์นะคะ เกี่ยวกับงานด้านหัตถกรรม เป็นเอ่องานเกี่ยวกับเชือกถักนะคะเอ่อเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านนะคะพี่ตองค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเขาแล้วนะคะ เราก็เข้าไปบ้านกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วค่ะ
เข้ามาอยู่
อยู่ในบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ปราชญ์ค่ะ ซึ่งคุณพ่อประเสริฐนะคะ ก็ได้อยู่ที่นี่แล้ว
วันนี้นะคะเราก็จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นมาของเชือกถักนะคะ แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำเชือกถักกับคุณพ่อประเสริฐกันเลยนะคะดันก่อนอื่นก็ขอทราบชื่อคุณพ่อก่อนนะคะ
อ๋อคุณพ่อประเสริฐเดชดำครับ
ค่ะเอ่อทีนี้คุณพ่อถักเชือกมานานหรือยังคะ
ถักมาได้เกือบสิบปีแล้วครับ
อ๋อค่ะ ทีนี้พวกหนูอยากทราบว่าประประวัติเอ่อของเชือกถักและความเป็นมาเนี่ยเป็นเอ่อมันมายังไงคะ
คือว่าสิเว้าลาวว่ะ <laughs> โอ้ย บัดนี้สิเว้าภาษาอีสานเด้อ ภาษาบ้านเรา คือไอ้ เฮ็ดเชือกเฮ็ดสร้อย สมัยโบราณแต่ก่อนเพิ่นเอา เอาลวดเฮ็ด เอาลวดถัก ถัก ตะกรุดถักพระมีแต่ลวด มันบ่ มันบ่มีเชือกเป็น เชือกเทียนมันเพิ่งมา มันเพิ่งมา มันเพิ่งมาใหม่เชือกเทียนนี่ บัดนี้สรรพคุณของเชือกเทียนนี่ มันก็ดีกว่า กว่าลวด เพราะว่าลวดนี่มันสิ มันสิขึ้นสนิม มันเป็นสนิม ว่าเราใส่ไปมันก็เป็นอันตรายนำ บัดนี้สรรพคุณของเชือกเทียนนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมัน เราใส่อาบน้ำก็ได้ ใส่ ใส่ ใส่ได้ทุกสถานการณ์ ทั้งสรรพคุณมันดีกว่ากัน
ชนิดเชือกที่ใช้ล่ะคะ
ก็มันจะเป็นเชือกเทียน เชือกเทียน เชือกเทียนนี่มันเริ่มต้นของเชือกเทียนมันมาจาก จากไอ้เชือกที่เขาผลิตมาเย็บรองเท้า พอเอามาประยุกต์ใช้มัน มันได้ดีตอน ตอนที่มันไม่มีเทียนแต่ก็มัน มันไม่อม ไม่ ไม่อมน้ำ สรรพคุณมันก็ดีตรงนี้แหละ ตรง ตรงที่ ที่น้ำ น้ำไม่เข้า
แล้วเชือกถักนี้ทำขึ้นเพื่ออะไรคะคุณพ่อ
มันก็ถักได้หลายอย่างครับ ถัก ถักหุ้ม ถักหุ้ม ถักไอ้นี่ก็ได้ ถักหุ้ม แล้วก็ถักเป็น
เป็นแบบนี้นะคะ
เออ ถักหุ้ม ถักหุ้ม นี่ แล้วก็หุ้ม หุ้มหลายๆอย่างหุ้ม หุ้มพระ หุ้มพระ
อันนี้คืออะไรเหรอคะคุณพ่อ
งาช้าง
อ๋อ นี่นะคะ นี่ที่
งาช้าง
เราต้องการคืองาช้างนะคะ นี่ก็ของลูกค้าหรือเปล่าคะ
ของลูกของลูกค้าเอามาให้ถัก
ค่ะเป็นของลูกค้า เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็สรุปว่าก็คือที่ที่เขาทำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าใช้เป็นที่หุ้มเครื่องรางของขลังก็ได้นะคะ หรือว่าทำเป็นสร้อยก็ได้
ใช่ ใช่
ทำเป็นที่หุ้มเกาะพระหรืออะไรต่างๆ แล้วแต่เราจะประดิษฐ์ประดอยไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็รายได้ที่ได้รับนี้เป็นยังไงบ้างคะ ดีไหมคะคุณพ่อ
ก็ มันก็ มัน มันก็เป็นรายได้เสริมไงรายได้เสริม รายได้เสริมมันเพราะว่าถ้าจะถ้าจะเอาจริงๆมันก็เราก็ยังไม่งานก็ยังไม่นั่นตัวนะมันก็อยู่อยู่ที่อยู่ที่ว่าเราก็ยังไม่โปรโมทงาน
ค่ะ
ทำก็ทำอยู่ในแถวที่คนรู้จักกันพวกเซียนพระ
อ๋อค่ะ
รายได้ก็พอซื้อกับข้าว
เชือกถักนี้ใช้กับวัยไหนบ้างคะคุณพ่อ
มันส่วนมากมันจะทั่วไปนะครับ
อ๋อค่ะ
ทั่วไปพวกวัยรุ่นพวกส่วนมากกับพวกเซียนพระ
อ๋อ
พวกเซียนพระพวกชอบพวกชอบเครื่องราง
ค่ะ
ถ้าจะจำประกอบเนี่ยเขาก็ใส่แต่พวกไอ้สร้อยสร้อยโลหะ พอมาหันมาใส่สร้อยถักเราเขารู้สึกว่า มันใส่แล้วมันดีกว่าโลหะ
ค่ะ
ก็นิยมกัน
อ่าทางทางรายการของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อประเสริฐดิษดำนะคะ ที่ได้ให้ความรู้ในเรื่องของเชือกถักในหลายๆหลายๆด้านนะคะ อ่าขอขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรารายการ
สวัสดีค่ะ Who are you
Who are you วันนี้เราก็มาอยู่กันที่
วัดป่ามหาวนาราม หรือวัดป่าบ้านโนนม่วงนะคะ
เราจะมาทำอะไรกันคะพี่น้ำฝน
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์พระอาจารย์วัดป่าบ้านโนนม่วงนะคะ เกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของเชือกถักค่ะข้อของแรกของฝ้ายนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงค่ะ
อ๋อ ถ้างั้น เรารออะไรอ่ะ เข้าไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ หลังจากที่เราเดินกันขาลากมานะคะเมื่อกี้ เราก็มาถึงแล้วค่ะ ที่ เอ่อ กุฏิเจ้าอาวาสค่ะ
เจ้าอาวาส อันนี้เราก็มาจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเป็นมาของฝ้ายนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับว่าเอ่อฝ้ายเนี่ยเรามีคาถาอะไรเกี่ยวกับการใช้ฝ้าย แล้วทำไมคนถึงสมัยก่อนทำไมเขาถึงนิยมใช้ฝ้ายกันนะคะว่า มันเขามีความศรัทธายังไงทำไมถึงจะใช้ฝ้ายทำไมไม่ใช้เป็นอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ
เราก็มาอยู่กับ พระอาจารย์อธิการนิยม สมาจาโรนะคะ
อยากทราบว่า ฝ้ายฝ้ายสีขาวกับฝ้ายที่ที่ปัจจุบันนำมาแบบว่ามีสีสันอย่างเงี้ยคะต่างกันยังไงคะพระอาจารย์
ไม่ต่างกันเลย <laughs> ในความหมาย ความหมายก็เหมือนเดิมแหละไม่ต่างกันเลย แล้วแต่ใครจะใช้สีไหน ถ้าสีขาวก็บริสุทธิ์หน่อย ถ้าหลากหลายสีก็เพื่อให้สวยงามขึ้นเฉยๆแต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่ ใครจะนับถือ จริงๆแล้วก็ไม่ต่างกัน ก็คือความหมายเดียวกันแหละ ก็เป็นประเพณี เป็นทางความเชื่อไหมก็เป็นทางความเชื่อ คือโบราณเขาเชื่อกันว่า ถ้าได้ฝ้าย ผูกแขน ฝ้ายสายสิญจน์แล้วจะเป็น มงคล จะมีกำลังใจ ต่อสู้ ในการดำเนินชีวิต จะเป็นสิ่งที่ป้องกันความหวาดกลัว ของเรา ถ้าใคร ไม่ อยู่เย็นเป็นสุข ก็มักจะ มาให้ พระหรือให้ปู่ย่าตายาย ผูกข้อมือให้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทีนี้จะว่ามีคาถาไหม ก็มี ก็แล้วแต่ใครจะ ใช้ อันนี้คาถานี้ก็ก็แล้วแต่ใครจะใช้ หรือจะใช้ บทไหนหรือจะไม่ใช้หรือจะอธิษฐานว่าเอาเลยก็ได้ จะเป็นคาถาที่ตายตัวแล้วก็ไม่มี แล้วแต่ใครจะใช้ ที่จะมีคาถาตายตัวก็ไม่มีหรอก ก็แล้วแต่ใครจะเอาใช้ สิ่งแน่ๆคือก็คือ เป็นขวัญกำลังใจ ให้เราได้ อย่างจะเห็นได้ง่าย คือประเพณีบายศรีสู่ขวัญ บายศรีสู่ขวัญนั้นก็มีมีฝ้ายแต่ผูกข้อมือด้วยเห็นไหม ถ้ามีฝ้ายผูกข้อมือด้วยอันนั้นก็ หมายถึงให้ขวัญให้กำลังใจ ให้เรามีกำลังใจ ต่อไปไม่ว่าจะ ในเรื่อง ความกลัวก็ตามในเรื่องการทำงานเป็น สิริมงคล
หนูต้องขอกราบลาพระอาจารย์เพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากรายการ Who Are You วันนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะพี่ปอปอ
เราก็จะมาติดตามการขายเชือกถักของคุณลุงประเสริฐแล้วก็ลูกค้าที่ใช้เชือกถักของคุณลุงไงคะ ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้เชือกถักของคุณลุงประเสริฐเป็นประจำนะคะ สวัสดีค่ะ ไอชื่ออะไรอะคะ
อ๋อผมชื่อชัชวาลชัยวิสิทธิ์ครับ
ได้ใช้เชือกถักของคุณลุงเป็นประจำไหมคะ
เป็นประจำครับ เป็นในลักษณะคือนำวัตถุมงคลที่ได้มาจากไม่ว่าจะเป็นทาง ประเทศลาว ประเทศไทย นะครับ ก็มามาถักด้วยภูมิปัญญาของ ชาวบ้าน นะครับ ก็คือเป็นในลักษณะเขาเรียกว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งเป็น นวัตกรรมของ ด้วยทำด้วยมือ นะครับ เพื่อ เพื่อก็คือว่าในลักษณะเหมือน เหมือนกับ ตัวนี้นะฮะองค์พระองค์นี้ที่ได้มานะครับ นี่นะครับ ลักษณะองค์พระตัวนี้ก็คือเพื่อไว้เป็นพระพุทธบูชา นะฮะธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อที่ได้ กราบสักการะ นะครับ เป็นพุทธคุณ นะครับ เพื่อให้ ลูกศิษย์ได้กราบไหว้เคารพบูชา ครับ
แล้วรู้จักเชือกถักคุณลุงมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
มานานแล้วครับ มานานแล้วครับ ก็หลายเดือนแล้วครับ ครับ ก็มาถักประจำ ครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์บุคคลทั่วไปว่ารู้จักเชือกถักหรือไม่นะคะ ไปกันเลยค่ะ รู้จักเชือกถักไหม
ไม่รู้ครับ
เสื้อถัก รู้จัก รู้จักมานานแล้ว
ค่ะไม่รู้จัก เชือกถักเชือกไม่รู้จัก ไม่รู้จักขอบคุณค่ะ
อ๋อ พอรู้อยู่ครับเคยเคยเห็นอยู่
รู้จักจากที่ไหนเหรอคะ
อืมเดี๋ยวย่อมอยู่ตามที่เราเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ
เชือกถัก
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ เชือกถัก ครับ
รู้จักจากไหนเหรอคะ
แถวคนเดินเนี่ยครับ เดินผ่าน
อ๋อรู้จักค่ะ
เชือกถัก ไม่รู้ ไม่ครับ
เชือกถัก ไม่รู้จักอะค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ รู้จักจากไหนเหรอคะ
ก็จากตามตลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นเพื่อนใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีติดตัวไหมอะคะตอนนี้
ไม่มีค่ะ